พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขานำถุงยังชีพเนี่ยไปแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่หนองคาย สามพัน ชุด สามพัน ชุดหลังจากที่ launch แล้วก็ grand opening ในการเปิดตัวเป็นฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมเป็นฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ ซึ่งก็มีประชาชน มาให้การต้อนรับลุงป้อม แบบมาด้วยใจพร้อมปรบมือเชียร์ พร้อมตะโกนคำว่าลุงป้อมซื้อซื้อลุงป้อมซื้อซื้อลุงป้อมซื้อสู้ใครแม่ <laughs> ลุงป้อมสู้ใคร สู้กับตัวเองเพื่อจะต้องทำให้ดีกว่ารอบหน้าจะได้ทันแลนสไลด์ไงอืมพลังประชารัฐไงสามร้อยแปดสิบห้าเสียงไม่เกินจริงแม่ นึกออกไหม <laughs> อ่าลุงป้อมสู้ๆโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากการแจกถุงยังชีพเสร็จ ก็เดินไปที่ร้านครัวคุณนิดเพื่อรับประทานอาหารกลางวันต่อ ซึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์เลย แบบเกทับอลังการบอกผมเนี่ยนะเป็นรองนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่กำกับดูแลเรื่องน้ำทำมา แปดเก้า ปีน้ำไม่มีท่วมไม่มีแล้งคอนเซปต์เดิมนะคะคือเลือกลุงป้อมไม่มีท่วมไม่มีแล้งคืออันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในแคมเปญหาเสียงแต่ว่า ไม่ไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่นึกออกไหมคนไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่ได้ทีสเต็ปนี้ก็เลยเคลมลุงป้อมบอกแปดเก้าปีทำมาไม่เห็นน้ำท่วมเลยอืม feel feel แม่ แล้วก็คือบอกว่าต้องให้กำลังใจนะก็ต้องเข้มแข็งนะคะต่างๆนานา นะรถลุงป้อมนะคะช ชค สี่สองสองสี่นะคะสองสี่สี่สองมาไหม นะคะก็ต้องรอลุ้นกันไป แต่ลุงป้อมเคลมแล้วนะเป็นมาแปดเก้าปีน้ำไม่ท่วมนะคะ พอตุ๊บมาเป็นฝ่ายค้านปุ๊บน้ำท่วมเลยเห็นไหมล่ะฟ้าฝนไม่เป็นใจอยากให้ลุงป้อมเป็นนายกไงไหมอืมเขาว่าอย่างนี้ไงล่ะรอแลนสไลด์นะคะ รอแลนสไลด์รอบหน้าสามร้อยแปดสิบห้าเสียงนะคะต้องทำลายสถิติ พ่อใหญ่โทนี่นะคะพ่อใหญ่เคยทำสามเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวเจอลุงป้อมสามแปดห้า สามร้อยแปดสิบห้าเสียงเท่านั้น นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สามร้อยแปดสิบห้านะคะปาร์ตี้ลิสต์ได้คนเดียวด้วยนะคะสสจากพรรคเต็มๆนะคะหายไปค่อนหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ ทำงานตามสภาพที่มีอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวรอรอบหน้านะคะ